อ่านะครับก็ ค่อยๆเดินไปนะครับนะนะครับค่อยๆเดินไป ชะชะเออเออ แม่แม่ครัวแม่ครัวมัวจะทำกับข้าวเลยไม่ได้เต้นกับเขา <laughs> น่าสงสาร นะครับ
คนเศร้าเงาห่วงสองใจ นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน แบมือไปได้แก้วมณีโชติโทษให้อย่ามาพาน ฝูงพญามารจะได้มาใกล้กันก็ไปทุกเทือกเขาจะตะบอนคำ
อยู่ในรังประโล ขอบคุณอะไรสวยๆจากพี่อ้อมด้วยนะคะ โล ยามยามดึกเมียมองจ้องปาตัว ก็ไก่สี่สองฟังเป็นเพลงตะลุง เฮ้ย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  คนมันไม้ใจบอกไรนะลงเด่นจังหวัดตะลุงมันรักควายในยามเย็นเอ้าเอ๊ะ ติดจากกันนะเวลา เย็นเย็นเอาเป่าวันนะเด่นจังหวัดตะลุงมันรักควายในยามเย็นเอ้าเอ๊ะ ติดจากกันนะเวลา รักสุดกันแล้วกันนะครับพี่น้อง เฮ้ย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 ต่อเนื่องต่อเนื่องกันเลยนะจ๊ะ เชียงดินใต้เนื้อมีควายในเรือหนักแต่หัวสุดตายวันเราเราวันนั้นที่สวยต้องตายแต่วันนี้เขาว่าเลิกไว้พอ ที่ริมทางระหว่างที่กาวมีแฟนอยู่ที่ริมคลองน้ำตาละแดงแดงแดงเป็นแม่หลวง ชนแฟนของตอนนาราเดินลอยยิ้มลับชิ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 ชาจะทูปากอุ้ยผมไม่ได้ซื้อใจกินแต่อยากกินเจ้าของและก็ถามและก็ความใน ว่าแต่น้องสองใบน้องจะไป น้อยเพื่อนเพื่อน รอยิ้มน้ำไม่มีหัวใจหัวแดงเขาตา สามชาติสามชาติมาแล้วเด้อ เฮ้ยเฮ้ย คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน มาหลายปี ผ่านที่จังหวัดสุพรรณ จระ